โอเคแล้วผมก็อยู่กับ Survival Game ฮะก็ Hypixel ผมก็จะอาจจะไม่ได้เล่นอีก ประมาณนาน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  ไม่รู้เป็นไร ชื่อผมแม่งเข้าไปในเซิร์ฟนะไม่ได้ เซ็งโว้ยเซ็ง ส่วนละไอ้นั่น SkyWars Lucky Block นี่แบบ กูนี่อยากเล่นแต่แม่งไม่ย้ายเป็น14สักที กูละเซ็ง ฮึบ โอ้ไม่ โอ้อาหารฉัน โอ้แจงเอชเฮ้ย ทำให้กูยังดี พิซซ่าเว้ย กูบอกเลยกูโหดมาก ทำไมกูโหดอย่างงี้ มีชุดเกราะทองเลยเหรอ เปิดมา พิซซ่า กู first kill มาก โอ้ยฮัน ไอ้นั่นบัง ฮึบ ไอ้ฮันกดนั่งก่อน โอ้โหอาหารเยอะ โอเคมาก The fuck ไปค่ะ ซื้อดาบไปเล่มหนึ่งอ่ะ ไอ้พวกที่แม่งไม่ดีผมก็ทิ้งไป แม่งวาร์ปกลับ fuck you เออ fuck you แปลว่าอะไรฮะ สงสัยมานานมาก แดก เปาบุญจิ้นชอบกินไข่เต่า เอามาจากไหน เกิดมาแม่งก็ได้ยินเลย เนี่ยแบบก็แบบร้องๆอย่างเงี้ย เปาบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าอะไรพวกเนี้ย มันคืออะไรวะ เปาบุญจิ้นชอบกินไข่เต่าอะ โอ้โห ผลจากการปรับแกมมาในตัวเกม เอ็ดเค เอ้ย อยากรู้อย่างนึงเว้ย enchant ได้ยังอะ มึงจะวางโต๊ะ enchant ทำไมวะ โอ้ นั่นไง โอ้ บลู บูอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ นี่ไง บลู โอ้ ไอ้ห่าน ทำไมกูเปิดมากูได้ ชุดทองตลอดเลยวะ เออ ใช่ เออ ทำไมกูเปิดมากูได้ชุดทองแต่คนอื่นไม่เห็นมี สงสัยตรงนี้ละ เริ่มสงสัยละ I see sky เอ้ย ตึบ อื้อหือ นึกว่าตึบ ไอ้เหี้ยนี่ตึบ เฮ้ยเฮ้ย โอโลโยโลโยโลทุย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  ทำอะไรอยู่นะพวกนายอะ โอโลแมวมาก ฮึบ เนี่ยกูโหดเลยเนี่ย เอ้ยคราฟของได้นี่ว่า แต่ อะไรวะ กางเกง เราเปลี่ยนเป็นเกง โอ้โห มันจะหนักตัวไหม full iron แล้วก็ดาบนะ โอ้โห โหดมากนะจังหวะนี้ ไป โอ้โห โคตร full จังหวะนี้ โอ้โห ปึ๊บ กูโหดมาก อยากจะรู้ว่าถ้าเกิดกูทุบแล้วแม่งจะไปได้ไหม ดูฮะ diamond pickaxe โอ้โห diamond sword เย่ นี่ ดูดิว่าเพื่อนจะหยิบไปไหม ไม่หยิบด้วยเอ็ดเค แดง เย็ด ใครฆ่าวะ ปล่อยแม่งแล้วผมเกี่ยวสำหรับ เกมทีมนะไปครับผมเกี่ยวทำที่นี้ครับขอบคุณครับ